สวัสดีทุกท่านกันโกรยกันนะ วันนี้ก็อยู่กับอาลีฟไรเดอร์วันนี้ก็มาเล่นเกมนี้นะครับ เป็น map ใหม่ที่เป็น Squid Game ซีซั่น2นะครับ วันนี้เราจะมี map Squid Game ที่เราจะที่ได้นะครับ เราไปดูแบบ Squid Game อีกภาพหนึ่งต่อไปไปดูกันเลยครับ อันต่อไปก็คือ Squid Game นะ วันนี้ว่าผมไม่ได้เจอแล้วเนี่ย ตีการไม่เร็วเลย มีการบอกอยู่ว่าไม่เร็ว ทุกคนจะมีเห็นทุกกัน ไปดูนะ ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยดูการเซียนดิดูการเซียน เฮ้ย ใครปิดแล้ว ไปครับบ้านไหน จำยากา ทุ่งมา ฮะ ไปชุบมาดิไปชุบดิ เฮ้ย ไปชุบ ไปชุบมันไปชุบมัน บอกให้มึงไปชุบ โอ้โห นี่ดิ บอกให้มึงไปชุบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รายการชนะเป็นของสี่เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ไปไม่ได้ อุ้ยอ่ะ เกมแบบเนี้ย ดูว่าแบบใหม่นี้ผมไม่น่าเคยเล่นให้ดูเลยนะเกมมันใหม่อ่ะ มารับ Squid Game กันต่อ กลับห้องมันเหนือกลับห้อง มาดูกันว่าใครจะผ่านไหมทุกคนใครฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ไว วิม วิม เริ่ม เอ็มไม่ยัง ผมอยู่ทางนี้ครับ ผมอยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับเว้ย อยู่นี่ครับเว้ย ไม่ต่อไปไม่เอา ไม่เอา
Attitude BU ABC นะครับ
ไปครับ มาต่อไปกัน เมื่อกี้ตะโกนผ่านเลยไม่ได้ คุณดูต้องผ่านสุดท้ายนะ มาคนดูนะครับ แบบ Squid Game ซีซั่น 2 ครับ มาดูกันว่าใครจะผ่านไหม มาเลย มาเลย เขาเสร็จว่าเขามาเรียกอะ ใช่ป่าวะ เฮ้ย คนนี้ใครอะ สวยมากเลย โอ้ย แล้วคนมากี่คนแล้วเนี่ย มาก็แค่สี่คนนั่นเอง อย่า อันนี้คืออะไร อันนี้ทุบเหรอ อะไรอะ สวัสดีอะไรอะ สวัสดีอะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย หยุด ใครขยับ หยุด เอาเว้ย เอาแล้ว เมื่อกี้ไม่รู้ ใครอะ แต่ไม่บอก โกโกวาโกชีเวียสมิดา เอ้า ปับไม่โดน คุณต้องผ่านวันสุดท้าย โอ้ย เม็ดว่ะ เม็ดว่ะ เม็ดมา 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 พวกใคร ใครจะเริ่มผ่านเนี่ย คอมเมนต์มา เอาเฮ้ย กูไม่ได้ครับ กูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เจอคลิปหน้านะ บ๊ายบายครับผม